โรงแรมที่ฟูจิทำไมถึงจองยากจองเย็นนะคะ อย่างเช่นคุณฝนนะคะ ติดต่อมาบอกว่าสนใจจะจอง Ubuya นะคะแล้วก็จะจองวันนี้วันนี้เนาะแล้วให้ทีมงานช่วยจองหน่อยได้ไหมต้องบอกว่าไม่ได้นะคะ คือตอนนี้โรงแรม Ubuya ที่ฟูจิเขามีข้อกำหนดเลยนะคะ แบบนี้นะคะว่าคุณต้องไม่เป็นเอเจนซี่นะคะ แล้วก็ไม่ต้องไปขายห้องต่อนะคะ สิ่งที่ทีมงานช่วยได้ค่ะ ทีมงานเนี่ยก็จะเป็นเหมือนลูกค้าเลยนะคะ แล้วก็ช่วยลูกค้าจองไปด้วยกัน โดยที่เตรียมข้อมูลดังนี้นะคะ ตึ้ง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 ที่ทีมงานขึ้นไว้ให้แล้วนะคะ ว่าต้องมีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็เตรียมบัตรเครดิตของท่านให้พร้อมนะคะ เพราะว่าอย่างลูกค้าคุณฝนนะคะ มีบัตรเครดิตหลายใบมากใช้เท่าไหร่ก็ไม่ได้ สรุปปิดจบนะคะ ง่ายที่สุดนะคะ ถ้าเกิดจองโรงแรมในญี่ปุ่นใช้ JCB Card นะคะ จะสามารถจองได้โดยง่ายค่ะ ติดต่อจองโรงแรม Ubuya เอเจนต์นะคะ KK เองก็จองไม่ได้นะคะ แต่สามารถที่จะเป็นที่ปรึกษาให้ทุกท่านสามารถที่จะแย่งชิงและจองได้ KK Tour Japan ยินดีให้คำปรึกษาค่ะ